สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูการจองตั๋วเครื่องบินนะคะ จองยังไงให้ได้ตั๋วเครื่องบินที่ถูกนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศ ตั๋วเครื่องบินไปกลับที่แนนไปฮาร์บินนะคะ สองคนไปกลับแค่ หมื่นสี่พัน เอง ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ แนนก็จะเข้าแอปพลิเคชันนะคะของเอเจนซี่ที่ขายตั๋วเครื่องบินนะคะอ่าแนนเลือกเป็นของเอเจนซี่นี้นะคะ แล้วแนนก็เข้าไปเพราะอันนี้ง่ายเอเจนซี่นี้ง่าย กดเข้าไปนะคะที่ค้นหาเที่ยวบินนะคะ แล้วก็จะทำการ เลือกนะคะ อันนี้แนนจะให้ดูก่อนว่าเนี่ยล่าสุดนะคะแนนจองตั๋วไปฮาร์บินนะคะ เนี่ยค่ะสองคนในราคา เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ที่ที่แนนไปนะคะกรุงเทพฮาร์บินนะคะ แล้วก็อันนี้จะบอกว่าสายการบินที่แนนเลือกไปเนี่ยนะคะ มีโหลดกระเป๋าลงใต้ท้องเครื่องด้วยนะคะ หนึ่งใบ ยี่สิบสาม กิโล แล้วก็มีอาหารให้ทานบนเครื่องด้วยนะคะ ถือว่าไปสองคนถูกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไปสองคนนะคะ โอเค ก็จะมีการอ่า transfer ต่อเครื่องนะคะ แต่ในระหว่างการต่อเครื่องเนี่ยคือว่าเขาก็กระเป๋าก็คือไปถึงปลายทางเลย เราไม่ต้องไปรับกระเป๋าอะไรทั้งสิ้นนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เข้ามาที่อ่าค้นหาเที่ยวบินนะคะ เราจะไปไหน สมมติว่าแนนจะไปที่โอซาก้านะคะ แนนก็กดเข้าไปที่โอซาก้าก่อนนะคะ พอกดเข้าไปที่โอซาก้าแล้วนะคะ ก็เข้ามาดูปุ๊บ เลือกวันไปวันเดียวก่อน วันไปวันเดียวปุ๊บวันไหนนะคะ ก็ไป ให้เพื่อนๆลองดูนะคะ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ แนนดูแล้วพอดีว่าเดือนกันยานะคะ เป็นวันเกิดนะคะของคนสำคัญนะคะ ก็อยากจะพาเขานะคะไปเป่าเค้ก ที่นู่นนะคะ ก็เลยดูอ่ะเราก็ไปกันยากันเลยนะคะ หน้าฝนพอดีนะคะ ระทึกดีค่ะ <laughs> ไปกันยา นะคะ เราลองดูวันกลับ วันกลับเท่าไหร่นะคะ ถ้าวันกลับอ่าไปกลับประมาณนี้อืม เราก็ลองดูนะคะ ถ้าไปกลับแล้วมันแพงกว่านะคะ ในงบประมาณหรือว่าใน budget ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เอาแค่วันไปอย่างเดียวนะคะ อันนี้แนนไปสองคนนะคะ ก็กดเข้าไปสองคนแล้วก็กดค้นหานะคะ เขาบอกว่า สองพันเก้าร้อย แต่ว่า อ่า สองพันเก้าร้อยหกสิบสาม บาท แต่ว่าณความจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีนะคะ ตั๋วอาจจะหมดนะคะ อ่า เราก็อาจจะได้ดีที่สุดได้อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อย ถ้าเราโอเคนะคะ เราก็กดคลิกเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะมีช่วงเวลาเราสะดวกเวลาไหนเราชอบเวลาไหนนะคะ เราก็ จัดเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะมีอ่าของสายการบินอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ประหยัดแล้วก็ถูกแล้วก็คือรับได้เข้า เพราะว่าคืออ่าดอนเมืองนะคะ อีกคนนึงนะคะ ยังไม่เคยไปเนี่ยก็จะให้เขาลองไปดูสนามบินดอนเมืองนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียส แอร์เอเชีย ก็โอเค และที่สำคัญคือบินตรงนะคะ เราก็ดูอยู่ว่าเราต้องการ flight ไหนนะคะ ของในอันนี้น่าจะเลือกเป็นตอนตีหนึ่งนะ เพราะว่าไปถึงแปดโมงเช้าเราก็ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ที่จะเข้าเมืองนะคะ ก็ลองเนี่ยค่ะ สรุปสุดท้ายแล้วเราก็เลือกไปเลยนะคะ ที่ตอนตีหนึ่ง นะคะ พอสมมุติว่าเราเลื่อนดูแล้วนะคะ ถ้าเราโอเคเรารับได้นะคะ เราก็ กดเลือกนะคะ แล้วเราก็ไปต่อเลยนะคะ ของแนนนี่เลือกได้แล้วโป๊ะ นะคะ พอสมมติว่าพอเราเลือกได้แล้วนะ ตอนตีหนึ่งนะคะ พอเราเลือกได้แล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะกดคือ eSIM เราไม่เอา เราไม่เอาแพ็กเกจ eSIM นะคะอ่าฮะ และเราก็ไปต่อ แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าใช้แพ็กเกจ eSIM แล้วถ้าเกิดโทรศัพท์ของเพื่อนๆรองรับ eSIM ได้ก็จะดีมากๆเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็ กรอกรายละเอียดนะคะ คนไปคนที่หนึ่งนะคะ คนไปคนที่สองนะคะ ที่สำคัญที่นี่เขามีสะสมแต้มให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วปุ๊บก็กดที่ชำระเงินนะคะ ถ้าทุกอย่างถูกต้องแล้วเราก็กด enter ได้เลยนะคะ กดต่อไปได้เลย กดตกลงไปได้เลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็ไปหน้าที่ชำระเงินเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้ อ่า เมื่อกี้มี <coughs> ประกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด อ่า ไปหน้าชำระเงินให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เตรียมเอกสารและพร้อมบินได้เลยค่ะ